สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ทุกคน มื้อนี้ได้มาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สวัสดีสุผู้ทุกคนเด้อครับ จั่งใดน้อ มื้อนี้ มาขึ้นดินครับ ดินอันนี้ดินผสมครับ เป็นดินผสม ตักออกครับเพื่อว่าจะได้เอาทรายมาลงครับ ลงทรายหม้องนี้เพราะว่าพื้นที่ทรายเต็มแล้วครับ มาสต็อกทรายหม้องเก่าครับ สต็อกทรายอยู่หม้องเก่าพี่ละ แขกกำลังลงลุย หาพื้นที่ไว้ทรายครับ ทรายมันหลาย มาอีกหลายพันรถครับ สำหรับทรายที่สิขึ้นมา บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เช้าสายๆของมื้อนี้ครับ แดดร้อนขนาดละมื้อนี้ เพราะเมื่อวานนี้ ฝนมันตกอยู่ในเมืองครับ ทางนี้บ่ตก ทางนี้ตกในเมืองบ่ตกครับ สวัสดีสุผู้ทุกคนเด้อครับ ฝากในเด้อครับ ฝากเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมนำในเด้อครับ หนุ่มอุดรบ่าว KTC ครับทำงานอยู่สิงคโปร์ครับ เกี่ยวกับรถแมคโครครับ บ้านเขาครับ น้อยๆเขาก็ใช้รถมาปัดครับถนนครับ สะอาดสะอ้านดีครับบ้านเขา ใช้รถปัดครับ ปัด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 ไปเลยเก็บไปน้ำครับ เต็มถังเลยเต็มมือแล้วเขาก็เอาไปทิ่มครับ ขอบคุณเด้อครับเด้อสำหรับผู้เข้าไปกดติดตามครับสำหรับผู้บ่ได้เข้าไปกันเข้าไปกดติดตามให้ผมเด้อครับผมแอดลิงก์ไปแล้วครับ ลิงก์ YouTube ผมแอดไปแล้วครับ ฝากเข้าไปกดติดตามให้ผมเด้อครับ คุณลุงแม่ป้าเอื้อยอ้ายเฒ่าอาสุผู้สุคนครับ ฝาก ช่อง YouTube น้อยๆไว้นำจักคนเด้อครับ ฝากติดตามให้ผมนำเด้อครับ ผมเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ครับ เว้าก็บ่ได้เก่งดอก ฝากพี่ฝากน้องมานำแหน่เด้อครับช่อง YouTube ครับ หนุ่มอุดรบ่าว KTC ครับ ให้ผมจะทำคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เกี่ยวกับรถครับ ผมเฮ็ดงานเกี่ยวกับรถครับอยู่สิงคโปร์ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า มีโอกาสผมก็เลยมาอัดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ตอนนี้ทรายยังบ่เข้าครับ น้ำมันไหลครับ ต้องปั๊มน้ำซะก่อน เพราะว่าทรายนี่ มันออกน้ำครับเพราะมันเป็นทะเลเนาะสิงคโปร์เนาะ อยู่ทะเลถมทะเลไปสร้างเมืองใหม่ครับ อันนี้ถมทะเลเฮ็ดสนามบินครับ บ้านเขาเจริญรุ่งเรืองครับ ทางปุ่นครับสนามบินครับ สนามบินอยู่ทางนั้นครับ ผมสิซูมให้เบิ่งเด้อสนามบินเด้อ ครับ สนามบินครับ เครื่องบินครับ เครื่องบินจอดเต็มอยู่พุ่น มีแต่ได้เบิ่งล่ะครับ บ่มีวาสนาสิได้ขี่ดอก มันคาโควิด กลับยังบ่ได้ครับ คาโควิด โควิดซาพุ่นล่ะครับ ก็สิได้เมือยามบ้านเมืองไทยเฮา ได้แต่เบิ่งล่ะครับเครื่องบินครับ ค่าเครื่องไปกลับก็เบิดหลายหมื่นครับ ใช้เงินหลาย ทีแรกว่าสิกลับ ปีใหม่นี่แหละครับ แต่ว่า ทาง สถานทูตเมืองไทย ประจำอยู่สิงคโปร์เพิ่นแนะนำให้ฉีดยาให้ครบก่อนครับ ผมฉีดไปแล้วเข็มหนึ่งครับยาวัคซีน แต่เพิ่นบอกให้รอให้ฉีดอีกเข็มหนึ่งครับเพื่อว่าหยังติเพื่อว่า บ่ให้ไปกักตัวอยู่เมืองไทยโดนครับ ถ้าไปกักตัวอยู่เมืองไทยมื้อหนึ่งนะครับ ตกเข้าไปมื้อหนึ่ง5,000ครับสำหรับคนฉีดยาบ่ครบเนาะครับเนาะ อันนี้ก็มันบ่เป็นการดีปานใด เพิ่นก็เลยแนะนำให้รอฉีดยาให้ครบครับเพราะว่าเขาไปกักตัวมื้อหนึ่งนี่5,000 บาทนี่10 มื้อครับกักตัวครับ ตกเข้าไป50,000ครับยังบ่ได้รวมค่าหาหมอหาหยังเด้ครับ บ่ได้รวมค่าได้ไปแง่ดังบ่ได้รวมค่า อิหยังโอ้ยหยังหลายอย่างครับ เพราะว่าหาเงิน50,000นี่ ก็เฮ็ดงานเป็นเดือนเนาะครับเนาะเป็นเดือน2เดือนกว่าสิได้เงิน50,000ไปจ่ายเขา ต้องจ่ายล่วงหน้าเด้ครับ จ่ายเงินก่อน คนเดินทางแล้วไปพักอยู่หั่นเลย มันหลายครับ เฮ็ดงานมาเป็นเดือน2เดือน แล้วไปเสียค่าโรงแรมนอนอยู่หั่น10มื้อโอ้เสียเวลาครับ ผู้อยู่บ้านก็ท่าก็คองก็เข้าใจอยู่ครับ คิดฮอดคิดถึงคือกันล่ะ เฮ็ดจั่งใดค่าโควิดกลับบ่ได้ครับ ที่จริงผมว่าสิกลับแต่ก่อนโควิดพู้น แต่แม่นกลับไปนี่บ่ได้กลับมาแท้ โควิดเป็นเหตุครับ งานนี่ จำเป็นต้องได้อยู่ต่อครับ อยู่ไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พอได้ส่งลูกเรียนหนังสือครับ สู้ไปนำกันครับ ชีวิตต่างแดน ต่างคนต่างทำมาหากินดิ้นรนกันไปครับ ผู้อยู่บ้านก็ดิ้นรนผู้อยู่พี้ก็ดิ้นรน คันบ่ดิ้นรนก็อยู่บ่รอดครับ ค่าใช้จ่ายสูง บ้านเรา ปลาทูเข่งหนึ่งบ่30-40 บาทแล้วบ่ แต่กี้เข่งละ10 บาท20 บาท อยู่พี้ตัวหนึ่ง5 เหรียญเด้อครับปลาทู ปลาทูตัวหนึ่ง5 เหรียญครับ5 เหรียญสิงคโปร์ครับ อยู่บ้านเรานี่ ซื้อได้เป็นเข่งครับตัวหนึ่ง ซื้ออยู่พี้ตัวหนึ่งนั่น ปลาทูตัวหนึ่ง5 เหรียญ ไปซื้อกินแล้วครับบ่ซื้อ ก็บ่ได้ครับ อยากของเขาก็ต้องจำเป็นต้องได้ซื้อครับ ซื้อกินเลยครับเฮ็ดงานเมื่อยๆมา อยากหยังก็ซื้อกินครับ อย่าไปอดมัน แต่ว่าผมออกไปไสบ่ได้ครับ ออกไปข้างนอกบ่ได้ครับ รัฐบาลเขาบ่ให้ออก คือมาเฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วก็กลับห้องพัก กลับห้องพักแล้วก็ตื่นขึ้นอาบน้ำมาเฮ็ดงานต่อครับ อยู่จั่งซี้ล่ะ ปีที่2ปีที่3แล้วครับแต่พัดโควิดมานี่ แต่พัดโควิดรอบแรกครับ ฮอดปัจจุบันนี้ล่ะ ถ้าอยากไปก็คือจั่งขออนุญาตทางกรมแรงงานเขาครับกรมแรงงานสิงคโปร์ เขาสิมีลิงก์ให้ขอครับ จึงให้ขออนุญาตออกไปครับ มีธุระจำเป็นก็ออกไปครับ บ่มีธุระจำเป็นก็มาเฮ็ดงาน ถ้าผู้ใดอยากพักก็นอนอยู่ห้องครับ แม่นเบิดแหละครับเดือนนี้ สิสต็อกไว้เบิดครับนี่ พุ่นละพู้น ฮอดป่าอื้อคือพุ่นละครับ ผมเป็นคนมาบุกเบิกครับป่านี่แต่ก่อนนี่โอ้ยหก จักนกไก่นาจัก หยังเป็นหยังครับหลายครับสัตว์สาวาสิ่งครับ แต่ว่าบ่กล้ากินครับอยู่ต่างถิ่นต่างแดนบ่กล้ากินครับ ย้าน คันว่าบ่กินได้กินมิ่มอยู่ห้างหนึ่งครับ รถแมคโครไปกวยจั่งใดบุ ก็เลยเห็น ก็เลยขอนำเพิ่น โอ้หวานครับ มิ่ม หวานคือกันกับบ้านเฮา สู้กันไปครับพี่น้องเอ้ย สู้ต่อไปครับบ้านเฮามันแล้งเฮ็ดจั่งใดได้ บ่สู้ก็บ่มีกินครับ ฝากในเด้อครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube หนุ่มอุดรบ่าว KTC ทำงานอยู่สิงคโปร์ครับ เข้าไปกดติดตามให้ผมในเด้อครับพ่อลุงแม่ป้าเอื้อยอ้าย เอาอาสุผู้สุคนครับฝากช่องน้อยๆไปนำจากช่องให้เด้อครับ สำหรับผู้ ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณครับ ส่วนที่ครบ1,000คนนี่ก็ คือว่าสิหลายเดือนอยู่ดอกครับดีบ่ดีเป็นปีพุ่นละ ถ้าบ่มีผู้ติดตามก็ เปิดก็เขาก็สิปิดช่องไปครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ ผมคนอุดรครับ คนอุดร ตั้งแต่กำเนิดครับ อยู่อำเภอกุดจับครับ สถานที่ตั้ง อุดรกุดจับครับ ฝากพี่ฝากน้องให้เด้อครับ ตั้งช่องขึ้นมาใหม่ครับ ช่อง YouTube ครับ มาทำงานต่างแดน อยากมีรายได้เสริมแหน่ครับก็เลย สร้าง YouTube ขึ้นมา ฝากเข้าไปกดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ ผู้ใดบ่ได้เข้าไปก็เข้าไปเบิ่งเด้อครับ ลงคลิปไปแล้วครับเข้าไปเบิ่งเลยครับ กดเข้าไปกดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับผม ฝาก ช่องน้อยๆไว้นำจากช่องนี้เด้อครับ สุดท้ายนี้ผมขอยุติคลิปไว้แค่นี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หนุ่มอุดรบ่าว KTC ให้ผมนำแหน่เด้อครับขอบคุณครับ